สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับผม IT GARK-GARK นะครับผม วันนี้นะครับผมก็มีทิปในการใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับมาฝากอีกเช่นเคยนะครับผมเป็นวิธีการบล็อก ป๊อปอัพหรือว่าโฆษณานะครับผมของโปรแกรม Mozilla Firefox นะครับ ก็หลังจากคลิปที่แล้วนะครับผมได้ แนะนำวิธีการบล็อกโฆษณาหรือว่า ป๊อปอัพเนี่ย ของโปรแกรม Google Chrome ไปแล้วนะครับมาคลิปนี้ก็คือเราจะมาทำของ Firefox กันบ้างนะครับสำหรับเพื่อนๆที่แนะนำเข้ามานะครับผม ก่อนอื่นนะครับให้เราเปิดโปรแกรม Firefox ขึ้นมานะครับผม หลังจากเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะมีเมนูด้านบนอย่างนี้นะครับสำหรับของใครนะครับหรือว่าของเพื่อนๆคนไหนที่ไม่มีเมนูตัวนี้นะครับให้เพื่อนๆคลิกขวานะครับผมมันจะมีตรงที่เป็นเมนูบาร์เนี่ยนะฮะ นะครับ แบบนี้นะครับให้เพื่อนๆคลิกนะครับเมนูบาร์ขึ้นมานะครับมันก็จะโชว์เจ้าเมนูตัวนี้ขึ้นมานะครับ ทีนี้หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆมาคลิกที่ Tool นะครับผมอันนี้สำหรับภาษาอังกฤษนะครับสำหรับภาษาไทยก็ตัวนี้น่าจะเป็นเครื่องมือนะครับ ตรงนี้นะครับผมแล้วก็มา Option นะครับตรงนี้นะครับ ตัวล่างสุดเลย หลังจากนั้นนะครับผมให้เราคลิกนะครับ ให้เราคลิกหานะครับ ตัวที่ชื่อว่า Content นะครับเป็นเมนูด้านซ้ายมือนะครับผมตัวนี้นะฮะ พอคลิกเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีเมนูนะครับที่ขึ้นมาที่ชื่อว่า Pop Up นะครับผม ตัวนี้นะครับ ตรงนี้นะครับผมให้เพื่อนๆติ๊กถูกนะครับ ติ๊กถูกปุ๊บเจ้า Firefox ก็จะบล็อกตัว Pop Up ของเราแล้วนะครับผม หลังจากนั้นนะครับใครที่ต้องการยกเว้น Pop Up นะครับหรือว่ายกเว้นอยากให้ Pop Up เว็บนั้นแสดงขึ้นมานะครับในกรณีที่เป็นเว็บที่ต้องการใช้งาน Pop Up นะครับก็มากดตรงนี้นะครับ กดมาปุ๊บเนี่ยเราก็ใส่ชื่อเว็บไปเลยนะครับสมมุติว่าผมจะใส่เป็น เว็บหนึ่งนะครับผม แบบนี้นะครับผมแล้วเราก็กด allow นะครับหรือว่ายกเว้นนะครับ กดเข้ามาเลยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ เว็บที่เราทำการยกเว้นเนี่ยมันก็จะมาลงมาอยู่ด้านล่างนะครับเราสามารถเพิ่มเว็บไซต์ตรงนี้เนี่ยเข้าไปได้หลายๆเว็บนะครับที่เราต้องการเพิ่มนะครับผม แล้วก็ถ้าเราต้องการยกเลิกนะครับเราก็มาคลิกที่เว็บนะครับผมแล้วก็กด remove ตรงนี้นะครับผมหรือว่าเราจะ remove ทั้งหมดนะครับเราก็กดตัวนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับพอเราติดตั้งอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเพิ่มเว็บไซต์ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็มากดที่ Save ตรงนี้นะครับผม เพียงเท่านี้นะครับผมการ ตั้งค่าบล็อกนะครับ pop-up หรือว่าโฆษณาของ Firefox ก็เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้ที่ใต้คลิปนะครับผมหรือว่าจะเข้าไปคุยกันได้ที่Facebook IT GARK-GARK นะครับ ก็จะมี กลุ่ม Facebook อยู่นะครับผมก็พิมพ์ชื่อนะครับ Facebook ตรงช่องค้นหานะครับ ตามชื่อของช่อง YouTube เลยนะครับ ก็ไปเจอนะครับเพื่อนๆที่ รักการใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นกลุ่ม IT GARK-GARK นะครับผมก็แนะนำวิธีการใช้งานหรือว่า ติดปัญหาตรงไหนก็คอมเมนต์สอบถามเพื่อนๆได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ